สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YellowRoom Gamer นะครับ วันนี้เราจะพาไปชมแพท PES 2013 นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับซีซั่น 2023 ถึง 2024 เป็นไงบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ มาถึงหน้าตาก็น่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเลียวเนลเมสซี่เป็นหน้าปกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในนะครับ หน้าตาของเมนูนะครับก็ เป็นแบบนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเลือกเป็นพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับ นี่หน้าตานักเตะประมาณนี้นะครับ แต่ในนี้มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่พอไปเล่นเกมจริงๆมันก็จะชัดขึ้นนะครับ ผมจะเปิดดูที่ผมเคยได้ยินชื่อเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่คุ้นชื่อนะ ก็ใครที่ไม่คุ้นชื่อก็ ริเวอร์ใครที่ ซูบอสไลโอ้หล่อมากเลยครับ ไปดูที่แม็กอลิสเตอร์หน้าตาแบบนี้ ซาร่า ดีอาร์ต โรดี้ รูเบน ดีอาร์ต เบรนันโด ซินวา กริลิช โควาซิก เดบรอย ฮาลัน ใครอีก ดูกู โอนันน่านะครับ เมสันเมาส์ แอนโทนี ฮอยลุน กานาโช โอเค ถือว่าค่อนข้างเหมือนนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นดู ไปดูกัน ว่าหน้าตาข้างในจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่เมนู scoreboard ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาเนี่ยในตอนนี้มันก็จะชัดนะ แต่เมื่อกี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่พอเข้ามาตรงนี้ก็ ค่อนข้างชัดเลยนะครับ นี่ สวยงามครับบอกเลย เป็นแพทที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าก็ได้มีการแก้ไขหลายอย่างเนาะเรื่องความชัด นะครับ ก็ชัดสวยงามนะครับ ดีกว่าเดิมๆนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นเกมเดิมเนี่ยภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สำหรับเล่นบน Windows 11 หรือเล่นบน Windows 10 อะไรแบบนี้ หรือว่าการ์ดจอตัวใหม่เนี่ยก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ วันนี้น่าจะปรับ ตัวกราฟิกให้ด้วยนะครับ นี่ให้ดูหน้าตา นักเตะไปแบบนี้เลยก็เงาแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างว่าโอเคเลย ดูภาพสนามนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวลองดู ไปลุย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  มาแล้วโอนาน่าเอาไม่หนู โอ้โหฟาวนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากตั้งค่า ความเร็วของเกมนะครับก็ มาตั้งได้ตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เพื่อจะไม่ได้ คลิปยาวนานเกินไปนะครับวันนี้ก็มาพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่รอโหลดฟรีนะครับก็ติดตามไปที่หน้าเพจได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยาก ช่วยสนับสนุนนะครับก็มีค่ากาแฟนิดหนึ่งนะครับก็ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครีมนามิอัมพิส เคล็ดลับรักแร้ขาวใสระงับกลิ่นกายยาวนานถึง 48 ชั่วโมง พอใช้ดีเลยบอกต่อ มีขายบน Shopee และ Lazada นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ฝากด้วยนะครับ